อยากมีแฟนอ่ะ
ได้
มันต้องทำยังไงขอสัก3วิธี
เราต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อน ผมเชื่อว่าเวลาทุกคนเห็นคนที่รักตัวเองอ่ะเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะคนนั้นจะมีเสน่ห์ขึ้นมาทันที แล้วเมื่อรักตัวเองเป็นแล้วจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำตัวเองเสียใจ การที่รักตัวเองนอกจากจะมีแฟนแล้วเราจะได้สิ่งที่ตามมาคือการมีความรักที่มีคุณภาพด้วย สองคือ ลอง หาสิ่งที่ชอบแล้วลองหาสังคมจากมัน สังคมเนาะสภาพแวดล้อมผมรู้สึกว่ามันต้องไม่ไกลกันเกินไป อย่างเช่นแบบมีอะไรบางอย่างร่วมกันมี journey ร่วมกันมีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตร่วมกัน อย่างที่สามเหรอครับ
อืม
ถ้าคนนั้นไม่ได้ดีกว่าผมอย่ามี
ยิ่งกว่าสาบอีกนะเนี่ย
เอ้ามันไม่ได้หายากเลยคนที่รักครอบครัว
อ่า
ทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองได้
อ่า
ดูแลได้ปกป้องได้ รักสัตว์
อืม
รู้จักพูด มี mindset ที่ดี รู้จัก common sense เข้าใจไหมฮะ
อ่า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 
แบบ มีความคิดก้าวหน้า
อืม
แต่พะวงหลัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะ